หน้าเล็กคือหน้าเล็กก็มีปัญหาเรารู้สึกว่าเราไม่ยกกระชับอะค่ะตัดสินใจว่าจะไปฉีดฟิลเลอร์ดีไหมอะไรก็กลัวการแบบหน้าเปลี่ยนด้วยปัญหาอีกอันหนึ่งวันนี้ก็คือผิวแห้ง
เจอว่าถ้าอายุสักแบบ30ขึ้นไปอ่ะพอหน้าเรามันผลิตไขมันน้อยลงอะไรเงี้ยถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้หน้ามันอยู่แล้วก็จะมีปัญหาเหมือนผิวขาดน้ำคือปัญหาของคนผิวแห้งคือจะรู้สึกว่าพวกรอยดำรอยสิวต่างๆหายช้า
อืม อืม ใช่สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาปรึกษาคุณหมอพลอยนะเป็นคนหน้าเล็กคือหน้าเล็กก็มีปัญหาเรารู้สึกว่าเราไม่ยกกระชับอะค่ะแล้วก็อยากให้ผิวมันฟูขึ้นแต่ว่าไม่อยากให้หน้าเล็กลงแล้วไปกว่านี้อยากให้หน้ามันกระชับขึ้นฟูขึ้นสร้างคอลลาเจนได้มากขึ้นคือตอนแรกกังวลมากว่าแบบเราจะทำยังไงกับริ้วรอยต่างๆหรือว่ารอยที่มันเป็นร่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัดสินใจว่าจะไปฉีดฟิลเลอร์ดีไหมอะไรก็กลัวการแบบหน้าเปลี่ยนด้วยก็เลยมาปรึกษาคุณหมอ
ก็จะแนะนำเป็นตัว Sculptra ซึ่งตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ของพี่แต่มากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้นให้เราเนี่ยสร้างคอลลาเจนด้วยตัวเราเอง
อืม
ตัวคอลลาเจนที่สร้างมามันจะทำให้ผิวต่างๆค่ะมันเต็มขึ้น จะช่วยในเรื่องของทำให้ร่องแถวเนี้ยพอมันดูตอบแล้วมันทำให้เราดูมีอายุ คือมันจะเต็มลักษณะพอผิวเรามันฟูขึ้นนะคะมันจะดูเต็มขึ้นแต่ไม่ได้ดูหน้าอ้วนขึ้น
อืม
อันนึงอะที่ตัวนี้จะช่วยได้เยอะก็คือรอยอย่างเงี้ยเวลาที่เรายิ้ม เพราะว่ารอยตรงนี้มันเกิดจากพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะพอคอลลาเจนน้อยลง
อืมอืม
ผิวมันเกิดรอยพับ คือตอนที่เราเด็กๆมันไม่ค่อยเห็นพอยิ้มปุ๊บคอลลาเจนแน่น มันก็ไปด้วยกันทั้งก้อนเพราะฉะนั้นตัว
ใช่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 
Sculptra พอมันกระตุ้นให้ตรงเนี้ยมันมีการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นนะคะ
มันก็จะฟูขึ้น
มันก็จะช่วยให้รอยพวกเนี้ยดีขึ้น
ค่ะปัญหาอีกอันหนึ่งวันนี้ก็คือผิวแห้ง ริ้วรอยรอยสิวชัดมากผิวเหมือนขาดน้ำหน้าเหนื่อยแล้วก็เวลาแต่งหน้าก็จะเป็นปัญหาใหญ่ก็คือเป็นขุยตรงหน้าผากอาจจะชัดมากที่แบบเวลาแต่งแล้วมันจะเป็นแบบบางทีเป็นแผ่นขึ้นมาหรือว่าเป็นขุยๆแล้วก็ ตรงเนี้ยมันจะเหมือนขึ้นเป็นแบบ รองพื้นแบบนูนๆๆๆเหมือนรองพื้นไม่ติดผิวอะค่ะ
ใช่ อันนี้มันก็จะเป็นปัญหา common ค่ะ คือส่วนมากเจอว่าถ้าอายุสักแบบ30ขึ้นไปอ่ะพอหน้าเรามันผลิตไขมันน้อยลงอะไรเงี้ยหน้ามันมันน้อยลง ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้หน้ามันอยู่แล้ว ก็จะมีปัญหาเหมือนผิวขาดน้ำเพราะเหมือนพอมันไม่มีไขมันมาเคลือบผิวอะน้ำมันก็ระเหยออกไปได้ง่ายขึ้น
อืม
มันก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันขาดน้ำมันก็คือ dehydrate พอขาดน้ำเนี่ยมันก็จะลักษณะความอิ่มความฟูมันก็น้อยลง แล้วถ้าเป็นคนเดิมทีแห้งอยู่แล้ว
อืม แห้งอยู่แล้ว
แล้วพออายุเยอะขึ้น มันยิ่งขาดน้ำจริงๆอ่ะพลอยก็แนะนำว่าไม่งั้นอาจจะลองเป็นตัวฟิลเลอร์ผิวไฮยาผสมกับกลีเซอรอลซึ่งกลีเซอรอลเนี่ยมันเป็นเหมือนกรดไขมันที่มันช่วยให้อุ้มน้ำอยู่ในผิวเราได้นานขึ้น เพราะฉะนั้นพอเราฉีดเข้าไปซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปหน้าอะไรเลย
อืม
เพราะว่าชั้นที่เราฉีดเราจะฉีดเข้าไปที่ชั้นผิว
อือหือ
เพื่อที่ให้ผิวเนี่ยมันสามารถจะอุ้มน้ำได้ดีขึ้น แล้วพออุ้มน้ำได้ดีขึ้น ผิวมันไม่ขาดน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยให้มันฟู ซึ่งตัวเนี้ยค่ะเขาก็เคลมว่ามันช่วยในเรื่องของทำให้เหมือนพวกเม็ดสีดูจางลงเพราะว่าผิวเราสุขภาพดีขึ้น
อืม
ริ้วรอยดูจางลงแล้วผิวก็ดูอิ่มฟูแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีขึ้นซึ่ง
อืม
ผลลัพธ์เหล่านี้ค่ะมันอยู่ได้นานถึง9เดือนเลย
แล้วก็มีพวกรอยสิวรอยอะไรจะอยู่นานมาก
อ๋อใช่รอยสิวอันนี้ก็อีกจุดหนึ่งใช่ คือปัญหาของคนผิวแห้งคือจะรู้สึกว่าพวกรอยดำรอยสิวต่างๆหายช้า
อืม ใช่ใช่ใช่
เออซึ่งอันเนี้ยมันเหมือนกับพอเราทำให้ผิวเราเนี่ยคุณภาพดีขึ้นการทำงานต่างๆของผิวมันก็จะดีขึ้นการซ่อมแซมต่างๆพวกรอยต่างๆมันก็จะหายเร็วขึ้นไปด้วยค่ะอืม
อืม ค่ะตอนทำ Sculptra นะคะคุณหมอก็แปะยาชาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ก่อนทำเนี่ยคุณหมอก็ จิ้มยาชาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนทำเนี่ยบอกเลยว่าไม่เจ็บเลยเข็มลงไปคือค่อนข้างลึกนะแต่ว่าไม่เจ็บเลยนอนทำชิลมาก ในส่วนของตอนทำ Revive นะคะก็มียาชาอยู่แล้วแล้วก็คุณหมอเขาก็จะมียาอยู่เข็มที่จิ้มมันก็เล็กมากแล้วก็เวลาจิ้มก็คือจิ้มแบบตื้นๆนะคะลงไปที่ผิวอาจจะเจ็บแต่ดันยานิดนึงจี๊ดๆนะคะแต่ว่าไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่มีรอยเข็มหรือว่ารอยช้ำรอยแดงเลยค่ะคุณหมอก็บอกว่าให้แปะประคบเย็นแป๊บนึงแล้วก็จริงๆแล้วก็คือแต่งหน้าแล้วก็ออกไปเที่ยวได้เลยค่ะ